สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายลักษณะเนื้อคู่นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะเป็นคร่าวๆนะเป็นภาพรวมนะว่าเอ๊ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยน่าจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยว่าเนื้อคู่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไร เนื้อคู่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไร Two of Cups นะคะ The Sun เอ่อ King of Pentacles นะคะ Knight of Swords Nine of Swords นะคะใต้สำรับ Two of Wands นะ ลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู อาจจะนะคะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะหรือชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะหรือจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แนวโน้มเป็นไปได้สูงนะคะว่าชาวธาตุไฟคุณอาจจะได้เจอกับคู่รักทางไกลนะคะอยู่ใกล้กันอยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละจังหวัดนะคะอาจจะต้องมีการคบคุยกันผ่านแอปโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะ หรือว่าคุณอาจจะได้คู่ที่เป็นหมอดูก็ได้นะคะ <laughs> นะ Two of Wands นะคะ อ่ะก็มีแนวโน้มสูงนะคะว่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ เอ่อลักษณะเนื้อคู่นะคนคนนี้เอามองว่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะเนี่ยเป็นคนผูกมิตรเก่งเข้ากับคนได้ง่ายนะคะมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กับคุณจริงๆเลยสองถ้วยนะเคมีเข้ากัน เอ่อเข้าใจกันได้ดีนะมีความโรแมนติกกุ๊กกิ๊ก นะคะซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าผูกมิตรเก่งเนาะเข้ากับคนได้ดีได้ง่ายนะสองถ้วยนะดีลงานเก่งผูกมิตรเก่ง นะคะ The Sun เป็นคนหน้าเด็กก็ได้นะคะเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กก็ได้เป็นคน energy ดีๆเป็นคนมีความเอ่อมีพลังงานในเชิงแบบเฮ้ยแบบเหมือนเป็นคนมีพลังงานที่ดีๆนะคะเอ่อนอกจากหน้าเด็ก เอ่อหรือว่าอะไรนะนิสัยเหมือนเด็กเป็นไปได้ว่าเป็นคนเอ่อร่าเริงแจ่มใสสดใสหรือคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะเอ่อเอาว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงก็ได้นะคะเป็นคนได้รูปร่างหน้าตาดูโดดเด่นนะคะเป็นคนมีชื่อเสียง นะแล้วก็คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงหรือรักความมั่นคงนะคะเป็นคนที่เอาเรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยโอ้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะแต่ถามว่าเขามีความเป็นคนรักที่ดีด้วยไหมเขาก็มีภาวะความโมเมนต์หวานโรแมนติกอยู่ไงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะโอ้โหมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอย่างเดียวเขาก็มีโมเมนต์ดีๆด้วยนะโมเมนต์ที่จะหวานหวานนะหรือโรแมนติกด้วยนะคะแต่ก็ดูแล้วเอ่อเป็นคนที่มีความรักที่ดีได้ค่ะนะคะ มีความหวานอยู่ในตัวมีความมั่นคงสามารถคบระยะยาวได้เลยนะคะเอาว่าคนคนนี้ก็คงจะเป็นคนที่มีอีโก้พอตัวนะเป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันบางครั้งก็แอบนิ่งๆไปบ้างเหมือนกันนะคะในเวลาที่เขา โฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องการวางแผนนะเรื่องการงานปุ๊บเขาก็จะดูนิ่งๆไปบ้างนะคะหรือเขาก็อาจจะสงวนท่าทีในบางครั้งเพราะว่า ถ้าเขาเป็นคนธาตุดินนะเขาก็อาจจะไม่ใช่คนพูดเยอะ นะคะเป็นคนพูดไม่มากแต่ว่าเป็นคนแสดงออกทางการกระทำนะคะ นะอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรเร็วเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเขามีไอเดียบรรเจิดขึ้นมามี energy ดีๆปุ๊บเขาก็จะโอ้ทำลงมือทำรวดเร็วเลยทีเดียวนะเป็นคนไวนะบางครั้งนะคะบทจะไม่พูดก็นิ่งแต่บทจะพูดบางทีก็เหมือนแบบคำพูดบินออกจากปากไม่ทันได้ยั้งคิดก็มีเพราะว่าบางทีภาวะเขาจะเป็นคนบางทีขี้หงุดหงิด นะคะบางครั้งธาตุไฟกำเริบอะไรขึ้นมาอ่ะขี้หงุดหงิดพูดไม่คิดนะคะหรือว่าขี้หึงขี้หวงนะคนคนนี้น่าจะนอกจากจะรักมั่นคงนะคะรักกันยาวๆได้แล้วยังมีภาวะการขี้หึงขี้หวงด้วยนะเนี่ยนะอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง บ้างนะนี่ก็ต้องระวังนะคะ เอ่อบางทีคำพูดเขาก็ทำให้คนเสียใจได้นะเนี่ย นะบางทีคำพูดของเขาหรือบางครั้งเขานิ่งทำให้คน เอ่อกังวลกับเขาก็ได้บางครั้งเวลาเขานิ่งขึ้นมานะเอ่อเวลาเขานิ่งขึ้นมาอาจจะทำให้เฮ้ยคนอื่นกังวลหรือว่าบางทีเขาหงุดหงิดขึ้นมาเวลาเขาพูดไม่ทันได้คิดขึ้นมาเออจะสร้างความเสียใจนะคะเนาะให้กับคนรอบข้างได้นะคะหรือว่ากับคุณก็ได้นะ อ่าทีนี้ว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างเป็นคนขี้กังวลพอสมควรก็เลยมักจะวางแผนอะไรอยู่เสมอนะคะมีการชอบดูหมอเช็คหมอดูเล่น pick a deck pick a card เพื่อที่จะวางแผนกับชีวิตกับเรื่องความรักอะไรต่างๆนะเพราะว่าเป็นคนขี้ panic ขี้กังวลนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนมักจะนอนไม่ค่อยจะหลับหลับไม่สนิทแล้วบางทีก็ชอบดึกๆดื่นๆตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าดูแล้วเขาก็เป็นคนมีอารมณ์ที่แปรปรวนพอพอสมควรนะคะแม้ว่าจะมีไพ่ของ King of Pentacles แต่มันดันมี Knight of Swords นะก็เลยมั่นคงละ นะแต่ก็มีภาวะความหงุดหงิดหรืออารมณ์แปรปรวนได้เหมือนกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เนื้อคู่นะคะของชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะมีนะแต่ไม่ได้โดดเด่นมากเพราะว่ามีสองถ้วยเออไม่ใช่สิมีสองไม้ขึ้นมาก็บ่งบอกว่าอาจจะเป็นรักทางไกลเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นต่างชาติได้เหมือนกันนะคะเอาล่ะที่นี้จะเจาะให้สักนิดหนึ่งนะคะเริ่มจากชาว ราศีเมษก่อนนะคะ ขอดูลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวราศีเมษนะคะ ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ราศีเมษค่ะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ราศีเมษ Four of Wands ออมว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัว นะคะ เป็นคนชอบเรื่องสวยๆ งามๆ ชอบเรื่องเทือกสวนไร่นา ชอบแต่งบ้านนะคะ เอ่อ เป็นคนที่มั่นคงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนมีความมั่นคงในตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือมีการงานที่มั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงานดีก็ได้นะคะ อาจจะมีความเป็น big boss นะคะ หรือว่าอาจจะมีความเป็น bossy นะ แอบเผด็จการหน่อยๆนะคะ ดูแล้วมีความทะเยอทะยานสูงทีเดียวนะคะ รักศักดิ์ศรีรักเกียรติ โอ้ยิ่งชีพเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนไต่เต้าเพื่อความสำเร็จได้ เอามองว่าคนคนนี้นะของชาวเมษเนี่ยนะ เนื้อคู่ของชาวเมษเนี่ยนะ มีความมั่นคงสูง ไม่ว่าเขาจะมีความมั่นคงแล้ว หรือเขาต้องไต่เต้านะคะ แต่ดูทิศทางวี่แวว โอ้เป็นไปได้สูงมากๆว่าชาวเมษคุณจะได้เจอกับคนที่แบบปึ๊กๆเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ฐานะปึกหรือว่าอ๋อมีการงานที่ปึกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีมีอีโก้จัดอีโก้จ๋ามากๆนะคะ แต่ดูแล้วเขาก็มีความรักครอบครัวอยู่ไงนะเลยก็ก็ก็อย่างน้อยมีความมั่นคงนะคะถ้ารักใครก็คงจะรักมั่นคงนะมีโอกาสได้แต่งงานกันนะคะชาวเมษนะเนื้อคู่ของคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันสูงมากๆนะคะแล้วก็ คนคนนี้เอามองว่าน่าจะเป็นคนที่อาจจะชอบเรื่องพืชผักนะชอบกินผักชอบกินผลไม้หรือว่าชอบสาย healthy ชอบเรื่องประดับตกแต่งชอบอองานอีเวนต์นะคะชอบเรื่องการจัดสวนนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า อ๋อน่าจะ ถ้าเป็นกิจการส่วนตัวก็คืออาจจะมีการชอบออกบูธออกร้านค้าต่างๆนะคะ เนี่ยเอามองว่าเขาน่าจะเป็นคนรักธรรมชาติ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วก็น่าจะอยากแต่งงานอยากจะลงหลักปักฐาน นะคะ มีอะไรอีกไหมที่โดดเด่นนะของชาวเมษนะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้คุณอาจจะได้เนื้อคู่เป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะชาวเมษนะมันมี The Emperor ขึ้นมานะต่างชาติเจ้าของกิจการเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นคน Big Boss ระดับสูงหรือว่ามีวุฒิภาวะสูงๆกว่าคุณนะคะค่อนข้างโชคดีนะชาวเมษนะดูเขาแบบเป็นคนที่มั่นคงทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานหรือสภาวะจิตใจของเขานะข้อเสียคือเป็นคนแอบเผด็จการอีโก้ชอบควบคุมนะคะ เนาะ มีอะไรอีกไหมที่ยังต้องพูดนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ นะคะ ชอบแต่งบ้านเทือกสวนไร่นาอ่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับชาวเมษนะอ่ะทีนี้เรามาดูสิงห์บ้างนะคะ เนื้อคู่ลักษณะเนื้อคู่ที่โดดเด่นของชาวสิงห์นะคะ ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวสิงห์ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวสิงห์นะคะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวสิงห์ Judgment เอ่อคนคนนี้นะคะเขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ เอ่อเกี่ยวกับสุขภาพนะคะโรงพยาบาลกาชาดมูลนิธินะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพความเป็นความตายของผู้คนนะคะหมอดูก็ได้นะคะเป็นหมอทุกแขนงอะหมอฟันหมออะไรได้ทุกหมอเลยนะคะแล้วก็อ๋อเป็นคนที่ นอกจากจะเป็นหมอพยาบาลก็ได้นะคะเป็นหมอเป็นพยาบาลบุรุษพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องหมายกาชาดอะทุกคนนึกออกใช่ไหมอ่ะนะคะหรือว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เป็นเนื้อคู่ที่ เขาเรียกว่า จะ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 ได้เจอกันแน่ๆนะคะหรือว่าเนื้อคู่ของชาวสิงห์อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าในชีวิตของคุณที่ไปไปกลับกลับ on on off off กันก็ได้นะคะชาวสิงห์หรือ เอ่อคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เหมือนคนเก่าของคุณก็ได้นะคะถ้าเกิดคนที่ก่อนหน้าที่จะมาดูคลิปนี้เคยมีคนเก่าๆที่เลิกกันไปอ่ะคนคนนี้อาจจะเหมือนคนเก่าของคุณนะคะเนื้อคู่ของคุณนะเป็นไปได้หรือเป็นคนเก่าเลยนะคะ อ่ะแล้วมีอะไรอีกนอกจากการทำงานในในในเครือข่ายที่มีเครื่องหมายกาชาดแล้วเนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคำพูดนะคะในการที่จะ เอ่อเขาเรียกปลุกฟื้นคนได้นะเขาเรียกอะไรอ่ะมีคำพูดในเชิงปลุกปั่นคนได้ เอ่อสื่อสารนะคะมีเทคนิคในการพูดการสื่อสารอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งนะคะหรือโดดเด่นในเรื่องลักษณะของการประชาสัมพันธ์นะคะเป็น พี อาร์ เป็นประชาสัมพันธ์เป็นอะไรที่ เป็นนักข่าวก็ได้นะเป็นนักข่าวเป็นคนที่สามารถที่จะให้ข่าวหรือว่าออสื่อสารนะคะกับผู้อื่นได้ดีนะคะนะหรือไม่ก็คือสามารถพูดในเชิงปลุกฟื้นปลุกปั่นพูดเยียวยาใจคนได้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่าแล้วก็ The Magician คนคนนี้เป็นคนเก่งมากนะชาวสิงห์นะคนของคุณเนี่ยเป็นคนเสน่ห์แรงนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่ เหมือนเก่งหลายด้านด้วยซ้ำไปนะคะอาจจะมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอย่างหรือทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ที่ดีเป็นคนคิดเก่งนะคะคิดเก่งอชอบเรียนรู้นะคะมีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็เอาว่าความสามารถเขาค่อนข้างรอบด้านเลยนะทำได้หลายอย่างจริงๆ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ผูกพันกับชาวสิงห์มาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะสำหรับเนื้อคู่ของคุณนี่นะนะมีการผูกพันกันมาต้องมาชดใช้กรรมกันไม่ว่าจะกรรมดีกรรมไม่ดีนะคะต้องวนเวียนกลับมานะอาจจะวนเวียนกลับมาเจอกันหลายภพชาติก็ได้นะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะอ่ะเขาก็คงจะมีเสน่ห์แพรวๆพอสมควรเลยนะคะโอเคเป็นประมาณนี้อ่ะทีนี้ชาวธนูนะคะ อ่าเนื้อคู่นะคะลักษณะที่โดดเด่น นะคะลักษณะของเนื้อคู่ที่โดดเด่นของชาวธนู ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวธนูนะคะ Ace of Pentacles อ่ะ เป็นคนมั่นคงนะคะมีหลักมีฐานนะคะเอ่อเป็นคนมีเงินมีทองเป็นนักลงทุนนะคะเอ่อเป็นคนที่ เอ่อมักจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ มองเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นะเป็นคนที่มีคุณค่าก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีคุณค่าหรือว่ามองเห็นคุณค่าของเรื่องเงินเรื่องทองเป็นอันดับแรก ออกมาว่าคนคนนี้เป็นคนที่มักจะมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะอาจจะเป็นคนที่ถูกหวยบ่อยนะคะมีโชคมีลาภหรือว่าได้ลาภลอยนะคะหรือไม่ก็จะเป็นโอกาสเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเข้ามาในชีวิตเขานะคะ อ่ะหรือไม่อย่างนั้นคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอาเรื่องเงินมาเป็นที่หนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ย อาจจะมีชีวิตที่ลำบากก็ได้นะคนคนนี้อาจจะมาจากชีวิตที่ลำบาก มีความขัดสนขาดแคลนนะคะก็เลยเอาเรื่องเงินเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะก็เป็นไปได้นะแต่เอามองว่าเขาน่าจะเกิดมาพร้อมกับโชคทางการเงินนะคะคนคนนี้นะ แล้วก็น่าจะมีทรัพย์สินเงินทองในบางเคสนะคะทรัพย์สินมีทรัพย์สินเงินทองเอ่อมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ถ้าคบเนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีๆนะคะเป็นโอกาสดีๆที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับเนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็เอ่อ Five of Pentacles เอาว่าเขาก็อาจจะเป็นคนขี้เหงานะคะเนื้อคู่ของคุณที่โดดเด่นนะลักษณะที่โดดเด่นของคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องอยู่ห่างไกลกันต้องมีการพลัดพรากจากกันไปก่อนนะคะแล้วค่อยวนเวียนกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะคะเอ่อเขาอาจจะเป็นคนขี้เหงานะคะแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคุณอาจจะเป็น สิ่งบางสิ่งที่แบบเขาสามารถที่จะมาพึ่งพาคุณได้ก็ได้นะคะแต่อันนี้ถ้าถ้าในเชิงที่ไม่ดีนะออมไม่แน่ใจว่า เออในจังหวะที่เขา ไม่ชีวิตไม่ดีเนี่ยนะคะเขาอาจจะมาขอโอกาสนะคะ กับคุณหรือเปล่า <laughs> การได้เจอกันเนี่ยคือมาพึ่งพาทางเรื่องเงินทองหรือว่าเออมาขอโอกาสอะไรบางอย่างก็ได้นะคะถ้าในเชิงที่ไม่ดีนะ นะคะแต่ออมมองว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เขาเหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็นน่ะนะคะได้มาเจอกันแล้วก็ เอ่อได้ก่อเกิดนะคะเป็นคุณค่า ทางจิตใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ต่อให้เขาไม่มีเงินไม่มีทองแต่เขาก็จะสร้างโอกาสเรื่องเงินทองให้กับให้กับตัวเองได้นะคะแต่ถ้าเกิดเขามีเงินมีทองอยู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างมั่นคงทีเดียวนะคะแล้วก็มีลาภลอยมีอะไรอย่างที่ออมบอกใช่ไหมมีโอกาสทางการเงินแต่เขาอาจจะแค่ขี้เหงาเฉยๆนะคะ เอาล่ะและนี่ก็คือนะคะลักษณะเนื้อคู่นะของชาวธาตุไฟแล้วก็แยกย่อยละเอียดไปให้ว่า ชาวเมษ เนื้อคู่โดดเด่นยังไงนะคะแต่ละคนแต่ละราศีนะคะเมษสิงห์ธนูเนี่ยเนื้อคู่ของคุณโดดเด่นด้านไหนก็ให้ คำทำนายไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะทุกคนนะนะเอาล่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์สายมูของออมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมังกรนะคะไม้มงคลปั้นมือนะคะของลุงรันที่ออมเอามาช่วยแกขายเพราะแกเจอพิษโควิดอยู่ขายไม่ค่อยดีเนาะเอามาช่วยแกขายนะคะห้าเก้าเก้ากับแปดเก้าเก้านะคะแล้วก็จะมีเซรั่มนะหน้าทองและสบู่นะหน้าทองที่ผลิตเองได้อย.เรียบร้อยนะคะออมใช้อยู่ใช้ดีมากใช้ดีมากจริงๆนะคะแล้วก็ลงพลังงานนะหน้าทองสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลังงานที่ไม่ดีนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็จะมีสีผึ้งเมตตามหาเสน่ห์นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเทียนเสริมดวงนะคะพลิกร้ายกลายเป็นดีจุดเสริม วาสนาบารมีเจรจาค้าขายนะคะจุดเสริมความรักจุดเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชคลาภใครถูกใจผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนสนใจอะไรแปะไว้ให้แล้วที่ description เป็นลิงก์นะ Facebook ไอ จี Shopee สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้หรือแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะ บาย